ส่วนการ support อันที่สามนะฮะ การ support อันที่สามเนี่ย เป็นดีลตกลงกับต่างประเทศ นะฮะเมื่อต่างประเทศเขา สมัครเป็นสมาชิก ของประเทศนะฮะสมัครเป็นสมาชิก ชาติกันกลุ่มกลุ่มชาติกัลยาณมิตรโลกนะครับ นั่นคือค้ำประกันการสั่งซื้อทองคำของประชาชน สี่สิบ ปี ค้ำประกัน สี่สิบ ปี แล้ว รัฐใหม่ของไทยรัฐที่เป็นระบบระบบระบอบใหม่ก็ support ประชาชนด้วยการสร้างระบบการค้า ที่มันไม่เกิด เอ็น พี แอล กับประชาชนประชาชนก็เรียกว่าไม่ขาดทุนนั่นเอง ทำธุรกิจอะไรก็ไม่ขาดทุนนะครับ ดังนั้นมันก็จะมีเงินที่จ่ายให้ค่า ไอ้ค่า ซื้อทองคำมาเติมให้ตัวเองนะครับ ทุกปี ดังนั้นมันจึงถือว่า มีความมั่นคงนั่นเองนะครับ เมื่อมีความมั่นคงแล้ว ความเชื่อมั่นเกิดแล้ว เอาเป็นว่าครบถ้วนทุกอย่างแล้วมันก็ แน่นอน แน่นอนก็หมายว่าสามารถพิมพ์เงินได้ นั่นเองนะครับ พิมพ์เงินได้ดังนั้นประชาชนก็จะได้สี่ล้านบาทเป็นมาตรฐานขั้นต่ำนะฮะ เป็นปกติถือว่าเป็นปกติอันเนี้ยคือถ้ารัฐ support แล้วก็ ยังไงภายในสี่สิบปีประชาชนสามารถหาเงินได้สี่ล้านบาท เพราะรัฐ support มานะฮะ อันนี้มันของชัวร์ของของ make sense เลยมันเกิดขึ้นได้ชัวร์แน่นอน นะฮะ แต่ผม up ขึ้นไปเป็นสองเท่าเพราะว่ามันมี มันมีอุปสรรคที่ขวางหน้าอยู่ก็คือมี โลกยุค เอ ไอ มันเกิดขึ้นแล้วประชาชนนี่จะกลายเป็น useless people เพราะนั้นก็ไม่ให้ คุณค่าประชาชนมันสูญเสียไป useless people คือประชาชนไร้ค่าประชาชนประชาชนขยะอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งโลกในอนาคต เราก็รู้อยู่แล้วหุ่นยนต์มันฉลาดกว่ามนุษย์นะและเครื่องเครื่อง อุปกรณ์ภายอุปกรณ์ทุกอย่างมันมันคุยกันได้อะ เดิมทียุคของเรามันยุคที่เครื่องไม้เครื่องมือก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือแยกชิ้นกัน แต่ในโลกข้างหน้าเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างภายในบ้องในด้านเกี่ยวข้องกับตัวเรา มันคุยกันได้อะเออมันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งแล้วมนุษย์ก็จะ ไม่มีความหมายศักยภาพเราสู้ เอ ไอ ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีกลุ่มบางกลุ่มที่บ้าอำนาจนะฮะมันก็จะพยายามจะรวบเขาเรียกว่า New World Order งานผมเป็นงานที่ พาหนีออกจาก New World Order นะฮะ การที่จะพาออกได้ เส้นสายสัมพันธ์ที่มันเกี่ยวแน่นกับ New New World Order นะฮะก็คือ พวกคณะรัฐบาลนั่นเองดังนั้นงานผมจึงตัดวงจร ไม่มีการเลือกตั้งไม่มีคณะรัฐบาลต่อไป มันกลายเป็น ภาษาใหม่ของโลกคือ มันกลายเป็นประชาชนปกครองตนเองอะ แล้วเวลาเจรจาพูดคุยกันมันคนละท่าทีกันนะครับท่าทีระหว่างรัฐบาลที่ประชาชนเลือกมาของแต่ละประเทศเนี่ย นะครับ เวลาจะคุยกับประเทศที่ ไม่ใช่เป็นรัฐบาลนะเป็นรัฐบาลนะ เอาเอายกตัวอย่างง่ายอเมริกาตัวใหญ่เงี้ย จะสั่งหรือ force ไปยังประเทศที่ ประชาชนเลือกมาเป็นรัฐบาลเขาสามารถทำได้ไงในโลก เก่าโลกปัจจุบันเนี้ยนะฮะ แต่โลกยุคใหม่ นะครับ การจะ force แบบนี้มันจะ force ไม่ได้เพราะประชาชนทั้งประเทศเป็นตัวรัฐบาลเอง วิธีคิดท่าที มันต่างไปมันต่างไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนต้องรีบตื่นตัวที่จะมาเป็น ประชาชนปกครองตนเองนั่นเองเพื่อตัดวงจร New World Order ไม่มี นอกจากตัดวงจร New World Order แล้ว ที่นี่ ก็กระจาย นะ กระจายหมายว่าทำให้ระบบใหม่มันแข็งแกร่งแข็งแรง ยิ่งขึ้นก็โดยกระจายให้ภายในประเทศนั้น มี ไลฟ์สไตล์ไปสี่ไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์นะฮะไลฟ์สไตล์ไปสี่ไลฟ์สไตล์ก็คือ มีแบบเป็นปกติอย่างที่เราอยู่ทุกวันเนี้ยก็ถือว่าเป็นเป็นเมืองไฮเทค ต่อไปเมืองอีกเมืองหนึ่งก็จะเป็น เป็นเมือง พิเศษตามภูมิศาสตร์ เมือง ใต้น้ำ เราอยู่ริมทะเลก็จะมีเมืองใต้น้ำที่นี่จะสร้างเมืองใต้น้ำ อยู่อาศัยใต้น้ำเพื่อพิทักษ์ทะเล รักษาทะเลให้สะอาดแล้วก็ปลูกหญ้า ทะเลเพราะมันผลิตออกซิเจนได้เยอะ ได้ดีกว่าป่าผืนป่าดังนั้น จะต้องเร่งทำ สิ่งนี้ นะฮะ อ่าก็จะมีเมืองที่ไปเราก็จะจำลองเหตุการณ์ว่าโลกมันแย่แล้วเราต้องไปอาศัยอยู่ ใต้น้ำโดยจะมีทุ่นอยู่บน อากาศทำหน้าที่ฟอกอากาศบริสุทธิ์ แต่ แต่คนเราอยู่ใต้น้ำกัน ไม่ได้อยู่ใต้น้ำลึกอยู่ใต้น้ำตื้นอ่ะแต่ว่าเราเราอยู่ใต้น้ำ จะทำสภาพกันอยู่ใต้น้ำก็จะมีบ้านเป็นทุ่นนะฮะลอยอยู่ ส่วนมากอยู่ใต้น้ำข้างบนก็จะมีโผล่ขึ้นมา อันนี้คือไลฟ์สไตล์กันอยู่ใต้น้ำจะเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่ง เป็นไลฟ์สไตล์เลย แล้วมี ระบบ การเงินของเขาต่างหาก ซึ่งจะตัดวงจร New World Order ไม่ให้มาเกี่ยวข้อง อันเนี้ย ส่วนอีกการหนึ่งคือในป่าในเขา อันนี้ก็อีกพวกหนึ่งพวกนี้รักษาป่า อยู่ในป่าเพื่อรักษาป่า แล้วก็ขุดดินอยู่ใต้ดินอยู่ใน ใต้ดินอ่ะหรือจะอยู่ในป่าก็ได้ ก็แล้วแต่ นะฮะ อันนี้คือคนรักษาป่า นะครับก็เหมือนกัน มีสกุลเงินของตัวเองอีกประเภทหนึ่ง ต่อมาอีกประเภทหนึ่งชีวิตไลฟ์สไตล์ประเภทหนึ่งคือพวกย้อนยุค ย้อนยุคไปในอดีต สำหรับประเทศไทยจะ ย้อนยุคไปสมัยรุ่งเรืองของไทยก็คือสมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อ สองสามร้อยปีเมื่อสามร้อยปีที่แล้วสามสี่ร้อยปีนะสมัยอยุธยารุ่งเรือง นะครับ นั่น ก็จะเป็นเมืองย้อนยุค เวลาใครเข้าไปในเมืองพวกนี้ก็ ต้องถอดออกหมด อุปกรณ์สมัยใหม่ ไปสวมเสื้อผ้าใหม่ไปใช้ชีวิตแบบมนุษย์อยู่ในสมัยแบบแบบนั้นนะ คือ ไม่มีสื่อสารไฮเทคใดๆสิ้น มีม้าเป็นหลักเดินทางกัน นะฮะอย่างเงี้ยนะครับแล้วจะมีการคิดประดิษฐ์สมมุติว่า ยุคสมมุติว่ายุคกรุงศรีอยุธยาเกิดมีผู้ ชาญฉลาดเป็นนักปราชญ์คิดประดิษฐ์อะไรที่มันทุ่นแรงขึ้นมาก็ ก็คิดขึ้นมา โดยไม่ได้ไฮเทคมากก็ใช้ของพื้น ของธรรมชาตินั่นแหละเอามาต่อยอดให้มัน ทันสมัยขึ้นเหมือนที่เรางงเวลาเจอ เจอของโบราณแล้วเอ๊ะเขาทำได้ยังไงเนี่ยมันเป็นศาสตร์ในยุคโบราณเขาเนี่ยนั่นแหละไปพัฒนา ศาสตร์โบราณนะให้ ใช้งานได้ นะก็จะเป็นอีกศาสตร์หนึ่ง ก็จะมีสกุลเงินเงินเขา แล้วก็จะมีระบบกษัตริย์ลงไปตรงนี้อ่า เป็นระบบกษัตริย์ แต่ไม่ได้ ปกครองร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะห้าสิบ นะห้าสิบกับห้าสิบ นะครับ อันเนี้ย เพราะนั้นจะเห็นว่าสี่ไลฟ์สไตล์นี้ คือ วิถีชีวิต ของประเทศประเทศหนึ่งที่มีสี่สไตล์นี้ ซึ่ง New World Order สั่งอะไรไม่ได้ สั่งอะไรไม่ได้ฮะเพราะ เรามีชาติที่ ร่วม สมาชิกเป็นกลุ่มชาติกันเลยแบบเนี้ยเขาก็จะมีเหมือนกันมีสี่สไตล์นี้เหมือนกัน ดังนั้นมันจะเป็นเครือข่ายไปทั่วโลก อ่ะ สมมติเราไปแอฟริกาก็ไปดูว่าโอ้สมัยโบราณเขาเป็นยังไง ไปอียิปต์ก็ได้อียิปต์สมัยโบราณเขาอยู่ยังไงเมื่อสัก แล้วแต่เขาจะเลือกเอาย้อนยุคไปปีไหน ทีนี้การที่เข้าไปในเมืองที่เป็นย้อนยุคก็จะประกาศเป็นเขตไป เป็นเขตไปอ่ะเป็นเป็นมณฑลไปมณฑลนี้อย่างนี้แบบนี้ ดังนั้นของผมจึงได้ประกาศรวมเขมรลาวพม่าบางส่วน เพื่อมีพื้นที่ย้อนยุค อย่างเช่นไทยใหญ่เงี้ย เราจะรักษาไว้เลยว่าโอ้ชีวิตอยู่อย่างนี้บ้านเรือนเป็นแบบนี้ชุมชนเป็นแบบนี้อย่างเงี้ย นะฮะ นี่คือเรื่องราวใหม่ อ่าที่ไม่อยู่ใน New World Order แล้วมันจะเป็นวิถีชีวิตที่แข็งแกร่งมั่นคงอ่า แล้วคนก็จะไม่เบื่อ มันไม่ใช่มีโลกแค่โอ้โหโลกไฮเทคอยู่อย่างเดียวอย่างเงี้ยอย่างนี้คุณเสร็จแน่คุณเสร็จไอ้ New World Order เสร็จไอ้พวกบ้าอำนาจนะมันจะเป็นอย่างนั้นโลกมันเป็นอย่างนั้น นะ Useless people ก็จะเกิดขึ้น ดังนั้น เพื่อป้องกัน และรักษาศักดิ์ศรีของมนุษย์ ผมจึงมีระบบระบอบ ใหม่ออกมาเตรียมไว้ให้ และนี่คือ ตัวตนประเทศไทยที่แท้จริงที่เราจะเดินไปเป็น เจ้าภาพดังนั้นทุกคนจะต้องถูกฝึก เป็นมืออาชีพ ถูกฝึกเป็นมืออาชีพเพราะเป็นต้นแบบของโลก นั่นเอง นะทุกวันนี้คนไทยไม่ได้เป็นมืออาชีพเนี่ยเป็นมือฉวยโอกาสเรามักจะทำอะไรง่ายๆแล้วฉวยโอกาส นะครับ แต่คราวนี้จะเป็นฝึกมืออาชีพ ที่มีความเมตตาเพราะเราเป็นชาติพุทธ นะฮะ เป็นทำอย่างมืออาชีพบนพื้นฐานความเมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ประเทศไทยไปที่ไหนก็ใครก็ยินดีต้อนรับ เราไม่ได้ไปบุกไปยึดประเทศใดๆเราไม่ได้ไปล่านิคมนะฮะ แต่เราไปล่าเหมือนกัน <laughs> แต่ไม่ใช่ล่าอาณานิคม เราไปล่าเพื่อนกัลยาณมิตรนะไปหาเพื่อนกัลยาณมิตร เพื่อ ยกระดับประเทศต่างๆให้มันมีศักดิ์มีศรีมีความมั่งคั่งมั่นคงเหมือนที่ประเทศไทยทำเพราะฉะนั้นเราจะทำประเทศไทยเป็นตัวอย่างเขาเห็นก่อน ด้วยการสร้างเมืองสามสิบเมือง มีสี่สไตล์ยังเห็นเนี่ยอย่างอย่างที่ผมสมมติมีรัฐบาลเฉพาะกาลเรารวบรวมกันได้แล้วนะครับเราก็จะประกาศเลย อ่ามีแถลงการมีนโยบายแห่งรัฐออกมาเลยนะครับ เพราะว่าในในงานมันมีอยู่แล้วผมมันมีอยู่แล้วมันเป็นสูตรอยู่แล้วอภิจตุปฏิวัติสี่บวกสี่นั่นแหละ ไอ้สี่แพลตฟอร์มนั่นแหละไอ้สี่หลังมันเป็นสี่แพลตฟอร์มสี่แพลตฟอร์มนะแพลตฟอร์มที่หนึ่งระบบระบอบการปกครองแพลตฟอร์มที่สองเป็นระบบการค้าแพลตฟอร์มที่สามมันเป็นวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์นั่นแหละที่ว่ามีสี่สไตล์นะแพลตฟอร์มที่สามนั่นแหละครับเป็นวิถีชีวิตแพลตฟอร์มที่สี่นั้นเป็น จิตวิญญาณเป็นเรื่องของจิตใจ ก็คือพุทธนิกาย cosmic จะมีพุทธใหม่เกิดขึ้นมา พุทธนิกาย cosmic นะฮะเป็นพุทธ แล้วก็ประกาศเลิกเป็นศาสเป็นเป็น religion เป็นศาสนาศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนา ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาและศาสนานี่ ถือว่าเป็นเครื่องมือ หลอกลวง เพื่อที่จะควบคุมประชาชนของผู้มีอำนาจในอดีตจึงสร้างศาสนาขึ้นมานะเพื่อควบคุมประชาชนนั่นเอง นะ แต่ศาสนาพุทธไม่ใช่เราไม่ใช่ศาสนา ศาสนาพุทธนี่เป็นหลักธรรมเป็นพระธรรมเราจะเรียกว่าพระธรรมนะครับ เป็น คำสอน คำชี้แนะ นะฮะบอกความจริง ว่าโลกจิตวิญญาณมันมีกลไกของมันเป็นแบบนี้โลกจิตวิญญาณนะฮะหลังความตายไปแล้วว่า มันมีกลไกอย่างนี้เราตายแต่ร่างแต่จิตวิญญาณพลังงาน ความรู้สึกความคิด นะผลกระทำที่ทำไปในอดีตมันส่งผลอยู่ แต่ไปอยู่ในภพอื่นทำอย่างไรได้อยู่ในภพที่มันดีกว่า ดีกว่านั่นคือหน้าที่รับผิดชอบของระบบระบอบการปกครองนี้ จึงมีพุทธนิกาย cosmic เกิดขึ้นไงนี่แหละครับ ดังนั้นสี่แพลตฟอร์มเนี่ย ใครๆก็ต้องการมนุษย์มนุษย์ในโลกใบนี้ ไม่ว่าประเทศไหนก็ต้องการทั้งนั้นหนึ่งต้องการระบบการปกครองที่ ไม่ใช่กดขี่อย่างที่วันนี้ไม่ใช่เอาเปรียบอย่างที่ทุกวันนี้นะฮะทั่วโลกต้องการระบบระบบการปกครองทางสายกลางทั้งนั้นแหละ นะครับ สอง ทุกคนต้องการระบบการค้าที่มั่งคั่งมั่นคงมีความมั่นคงอยู่ตลอดไม่ใช่เป็นคนจนไม่ใช่เป็นทาสอย่าง ยุคใหม่กันที่เป็นกันอยู่ ในระบบทุนนิยมเราเป็นทาสกันหมด มีคนรวยคนจนเพราะทุนนิยมมันจะสร้างรวยผูกขาด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทาสผูกขาด นี่คือระบบทุนนิยมที่เป็นอยู่ทั่วโลกขณะนี้ขณะนี้นะฮะแล้วเราก็เป็นอยู่เราเป็นทาสกันอยู่ นะครับ พอผมจะถอด สลักนี้ออก จะเหลืออยู่อันเดียวตรงกลางก็คือ ชนชั้นกลางนะเด็กดังนั้นระบบผมเรียกเรียก ทุนชั้นกลางก็ได้ ทุนชนชั้นกลางอ่ะ นะแต่ผมเรียกว่า ทุนสมมาตร นะ ทุนสมมาตรทางเศรษฐกิจนะไม่ใช่สมมาตรทาง เทคนิคทางเนี่ยพวก technician เนี่ยไหนมันต้องเข้ากันเป๊ะนะ ครึ่งครึ่งกันอะไรเงี้ยไม่ใช่กันนะทุนสมมาตรทางเศรษฐกิจคือ มีแค่ส่วนชั้นกลางไม่มีชั้นบนเมื่อก็ไม่มีชั้นล่างมีตรงกลางชั้นเดียว ถ้าชั้นกลางมันจะต่างกันก็ต่างกันแค่ กลางล่างกลางกลางกลางบนก็แล้วแต่รสนิยมแต่ละคนจะไป ทำตัวเองอ่ะอันนั้นก็เป็นสิทธิเสรีภาพก็ เอาแล้วผมอธิบายมานี่คงเห็นภาพประเทศไทยใหม่แล้วนะ ดังนั้นขอเชิญ ขอเชิญผู้ที่ผมเอ่ยชื่อไป มาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลกันเลยนะครับ ท่านอยู่เฉยก็ไม่เกิดประโยชน์ นะฮะ แต่การมาของท่านเนี่ยไม่มีเงินให้ตอนแรกไม่มีนะต้องมาเร่ง มาเร่งศึกษางานผมแล้วก็ พูดอธิบายเพื่อที่จะขาย ธงขายหมวกขายแมสแมสก็ต้องติดโลโก้ผมอันนี้โลโก้กุชชี่เขา มีขาย ใส่น้ำมันเบื่อก็เลยเอาแปลกๆมั่งนะ อ่า นั่นแหละคือ อ๋อเงินทุนที่ผมบอกว่าเงินจะมา support ผมแล้วมันมีสี่สี่ทาง หนึ่งขายอุปกรณ์ขายสินค้าขายผัง ขายผังไอ้ที่จะอธิบายว่าให้เข้าใจว่าระบบระบบเป็นยังไงนะครับสองมาจากการยกเลิก ยกเลิกการเลือกตั้งยกเลิกการมีพรรคการเมืองยกเลิกการมีรัฐบาลยกเลิกเป็นประชาชนปกครองตนเอง แต่นั้นไอ้เงินที่จะเลือกตั้งในอนาคตข้างหน้าสิบสมัยเอามาก่อนเลยแล้วลงไปยังตำบลต่างๆเนี่ย ที่ว่าบ้านแต่ละหลังจ่าย คนละห้าร้อยเนี่ยครับสมมติว่าเงินในนี้มันมาเนี่ยมันจะมันจะไปจ่ายคืนอ่ะไปจ่ายคืน นะตอนแรกท่านท่านจ่ายไปก่อนเนี่ยเนี่ยวันนี้พรุ่งนี้ท่านจ่ายเลยสั่งซื้อเลยไปที่หมู่บ้านเลยนะครับ ไปที่หมู่บ้านแต่ละบ้านแต่ละหลังไปบอกกันเลยว่าเอ้ยต้องลงทุนแล้ว ลงทุน เราก็ซื้อหวยกันถูกกินกันปีหนึ่งเท่าไหร่ ก็ต้องรู้จักลงทุน การปกครองถือว่านี่คือการลงทุนการปกครองนะครับ นักนักการเมืองเขาทุกๆสี่ปีเขาต้องลงทุนไง อ่าผู้หรือพวกพรรคการเมืองหรือพวกนายทุนมันต้องลงทุน ลงทุนอะไรลงทุนมาเป็นรัฐบาลลงทุนเป็นพรรคการเมือง เพื่อมาถอนทุนคืนอ่ะเขาเขาเขาทำกันอยู่แล้ว อ่าทีนี้ประชาชนก็อย่าเซ่อซ่าดิ <laughs> เขาทำเราก็ทำมั่งดิเพราะพวกนั้นมันทำแล้วมันรวยประชาชนก็ทำมั่งไอ้ผมแนะนำให้แต่ไม่ได้เข้ามาโกง <laughs> แต่เข้ามาสร้างเศรษฐกิจเออ สร้างเศรษฐกิจที่ทำให้ โอ้ยรวยกว่าไปรวยกว่าไปโกงอย่างพวกนักการเมืองมันโกงอ่ะแต่ แต่ วางระบบเศรษฐกิจใหม่ที่ท่านจะมั่งคั่งไปตลอด อันเนี้ยดีกว่า นะฮะไม่ต้องไปโกงให้มันน่าเกลียด แต่มีเงินมั่งคั่งด้วยระบบเศรษฐกิจใหม่ที่ผมออกแบบไว้ให้นะดังนั้น ทุกคนต้องลงทุนอย่าไปเสียดายเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เพื่อจะได้สิบสองล้าน นะครับ เมื่อลงทุนแล้ว หมู่บ้านส่งเงินมานะที่ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองก็จะมีเป็นเงินละก็ไปขับเคลื่อนประเทศละ ส่งมาเลยไม่ต้องรีรอชักช้านะครับเหมือนท่านซื้อหวยอ่ะ มันออกทุกสิบห้าวันนะเหมือนกัน ท่านงดซื้อหวยในอาทิตย์เนี่ยนะงวดเนี้ยสองงวดนี้งดเลย เพราะว่าในช่วง หนึ่งเดือนเนี่ย หรือเดือนครึ่งเนี่ยที่มัน มีเวลาเท่าเทียมกับการเลือกตั้งสมมติยุบสภาต้องไปเลือกตั้งยังไงประชาชนก็ต้อง ไปเลือกอยู่ดีไปเทคะแนนไป ให้อยู่ดีอันนั้นไปให้ฟรีอ่ะอยู่ๆท่านก็ไปยกให้โจรใส่สูทอีกอีกแล้วเงี้ยไปทำอีกเหมือนเดิมอีกละ อย่าไปยกเสียงของท่านให้กับโจรใส่สูท นะไม่ต้องไม่ทำอีกไม่ทำซ้ำโง่ๆอีกต่อไปแล้ว นะคราวนี้ คราวนี้มา ลงทุนเองมาลงมาเป็นนักลงทุน ลงทุนในระบอบการปกครองนั่นเองนะ ด้วยเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต่อคน ครอบครัวหนึ่งก็ตีไปห้าร้อย เมื่อเมื่อทุกครอบครัวส่งมานะในหมู่บ้านตื่นกันละอบททำงานด่วนหรือไม่ทำก็ ใครก็ได้ในหมู่บ้านนั้นก็จัดการเลย ทำแทน เมื่อส่งเงินมาแล้วเนี่ย พอระบบมันเกิด เอาพูดง่ายเมื่อส่งเงินมาแล้วเนี่ยมันน่าจะภายใน หนึ่งเดือนน่ะน่าจะได้แล้วหนึ่งเดือนนะ หนึ่งเดือนน่ะเห็นแล้วทั้งเดือนเนี่ยภายในหนึ่งเดือนเนี่ยส่งมาทั้งประเทศเนี่ยมัน เมื่อส่งมาปุ๊บเนี่ยไอ้เสียงที่มาเนี่ย ก็จะไป ยืนยันนะฮะยืนยัน ให้ธนาคารประเทศไทยเห็นนะครับ อ๋อนี่ไงที่ผมลืมนึกไปอีกคนหนึ่งก็คือ ผู้ว่าธนาคารประเทศไทยนะก็เชิญมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเลยนะครับ ถึงจะเชิญหรือไม่เชิญแล้วแต่ถ้าเผื่อประชาชนได้เสียงยังไงก็ไปสั่งได้อยู่ดีอ่ะเพราะประชาชนใช้อำนาจอธิปไตยสั่งรัฐบาลสั่ง ธนาคารกลางได้นะ สั่งได้อยู่แล้วแต่ว่า เพื่อสะดวก ก็เชิญเลยเชิญมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเลยนะฮะ รวมทั้งเอ่อ กองทัพไทยอ่ะผบทั้งหลายผบทหารบกผบทหารเรือผบทหารอากาศผบตำรวจ มาแล้วมาสมัครเป็นทหารของพระเจ้าตากสองมาเป็นที่ปรึกษานะครับ มาเลยผมมันมีเม็ดเงินให้อยู่แล้ว ท่านได้เงินเม็ดเงินมากมายมหาศาลกว่าอยู่กองทัพไทยนะกว่าอยู่กองทัพไทยนะครับ นะฮะ อ่าอันนี้เชิญนะทั้งสองเลย พูดถึงไหนแล้วพูดถึง ประชาชนทั้งภายในหนึ่งเดือนส่งมาทุกทุกบ้านส่งมาส่งมาปุ๊บ ทางนี้ก็รู้แล้วว่าโอ้เสียงจริงมาแล้ว ดังนั้นทางการประเทศไทยก็ ส่งเงินไปยังกระทรวงการคลังให้กระจายให้กระจายไปยังตำบลต่างๆตำบลต่างๆก็จะมีเงินไปจ่ายให้ หมู่บ้านหมู่บ้านก็ไปจ่ายคืนให้กับบ้านแต่ละหลังนั่นเองเออที่ท่านบ้านแต่ละหลังลงทุนไปห้าร้อย เงินเม็ดนี้มันก็กระจายลงไปอีกนะครับ ทุนแสนล้าน มันมีสิบ อ่ามันมีอยู่แปดพันตำบล ตีว่าแปดพันตำบล นะ ก็จะได้ไปแปดหมื่นอ่ะ แปดหมื่น แปดหมื่นล้านเนี่ยมันจะลงไปยังแปดพันตำบลก็เท่ากับตำบลหนึ่งได้ สิบล้านใช่ไหมครับ ตำบลหนึ่งได้สิบล้านมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งก็จะได้หนึ่งล้าน สมมติมีสิบหมู่บ้านตำบลมีสิบหมู่บ้านหมู่บ้านก็จะได้หนึ่งหนึ่งล้านไอ้หนึ่งล้านก็จะไปจ่ายคืนให้กับ บ้านแต่ละหลังเนี่ยเดียวที่จ่ายมาคนละห้าร้อยอ่ะ แล้วก็จ่ายคืนไปนะ หนึ่งล้านนะครับ เอาละคงเข้าใจเห็นแล้วนะบ้านแต่ละหลังเห็นภาพแล้วนะเมื่อเห็นแล้วเนี่ยอย่าช้าครับอย่าช้า ประเทศไทยต้องการประชาชนมาตัดสินใจไม่ใช่ต้องการ พวกบ้าอำนาจ พวก จิตวิปริต วิปลาส นะสั่งการแต่ละอย่าง มันไม่รู้ว่าสมองส่วนไหนสั่งดังนั้นประชาชนต้องเข้ามาเทคโอเวอร์ สั่งการประเทศไทยเองบริหารประเทศไทยเอง ตามเส้นทางที่ผมออกแบบไว้ให้เส้นทางไทยมหาอำนาจนี่แหละครับท่านต้องแสดงตัวแสดงตนที่จะเป็นคนไทยตัวจริง กับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองได้แล้วด้วย step ที่ผมให้นี่แหละครับท่านก็เห็นแล้วว่าโอ้ลงทุนร้อยยี่สิบบาททุกหมู่บ้าน เดือนหนึ่งเดี๋ยวได้เงินคืนแล้ว นะฮะ เพราะนั้นจะมาลังเลทำไมนะฮะ ท่านจะมารอคำสั่งของพวกจิตวิปลาสที่ปกครองประเทศอยู่อย่างนี้เหรอ เลิกได้แล้ว นะฮะถ้าท่านยังจะนั่งรอพวกนี้อยู่กับท่านก็เป็น ก็วิปลาสไปด้วยทั้งประเทศเออมันก็ไม่ไหวแล้วนะนะผมว่าคงไม่วิปลาสกันทั้งประเทศนะครับ เอาละฟังผมมาก็คงจะเห็นภาพอะไรที่มันใหม่ที่เรียกว่าโอ้โหต้องกระโจนเข้าใส่เลยไม่รอช้าแล้ว มาร่วมขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองดีกว่า ดีกว่าอยู่กับ รัฐบาลวิปลาสวิปริตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ เอาละแค่นี้ก็จับแจ้งแล้วนะฮะที่ผมอธิบายมานี้นะครับอะไรยังไม่เข้าใจก็ ไปว่ากันในคลิปต่อๆไปอ๋ออีกอย่างหนึ่งขอแนะนำก่อนว่า คลิปที่ผมทำผมจะทำ ที่จริงผมทำไว้เป็น เมนอันหนึ่งซึ่งมันต้องดูถึง อ่าสี่สิบตอนนะสี่สิบตอน เป็นเมนใหญ่ซึ่งมันจะมีคำอธิบายมีผังอะไรเยอะแยะเลยอธิบายไว้ตรงนั้น เสร็จแล้วพอมามีเหตุการณ์ที่แบบ คนเสียชีวิตมาก จากโควิดแล้วต้องปราบโควิดเผด็จการด้วย พูดง่ายประชาชนเนี่ย กลับลำหันลำมารวมตัวกันใหม่หมดเลยไอ้ที่เคยทะเลาะกันเป็นข้างเป็นฝ่ายก็ต้องรวมกันใหม่หมด แล้วประกาศปราบทั้งสองกันเลยประกาศประกาศประกาศปราบไวรัสร่างทางร่างกายกับประกาศ กำจัดไวรัสเผด็จการ ซึ่งเป็นไวรัสของตัวประเทศนะกำจัดทั้งสองไวรัสประชาชนนี่แหละ พลิกกลับมาเป็น ผู้พิทักษ์ และปราบปราม ไอไวรัส ทั้งตัวร่างกายแล้วก็ตัวประเทศตัดสินใจเองหมด ก็ ขอเชิญครับคงเข้าใจจับแจ้งแล้วนะที่ผมอธิบายนี้นะครับ ทีนี้คลิปที่ผมทำมันมีสองชุด ชุดใหญ่ชุดเมนเลยนะมันมีอยู่สี่สิบตอน ก็ ทำไปแล้ว แล้วจะประกาศอยู่เร็วๆนี้พอดีมีเนี่ยช่วงโควิด ประชาชนเสียชีวิตกันเยอะ ก็เลยต้องมาทำชุด พิเศษอันนี้ขึ้นมาเนี่ยเนี่ยชุดย่อๆเนี่ยสิบตอนเนี่ยให้ท่านได้ดูเนี่ยให้เข้าใจก่อน เมื่อท่านดูผมเสร็จแล้วท่านก็ เมื่อดูจบแล้วท่านก็ไปดูต่อซึ่งท่านพิมพ์คำว่า reset the great the great ภาษาอังกฤษนะ the great แล้วก็ reset ภาษาไทย แล้วก็ Thailand ภาษาอังกฤษนะ the great เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วก็ภาษาไทยคำว่า reset แล้วตามด้วยภาษาอังกฤษคำว่า Thailand ก็จะพบเจอ นะใน playlist ที่ผมทำไว้แล้วก็ดูเป็น เป็นลำดับขั้นตอนไป ท่านก็จะเข้าใจเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยนั่นเองนะครับ เอาละ ผมก็จะมานั่งที่เดิมเพื่อเตรียม landing เฮ้ยเตรียมลงรันเวย์ นะ <laughs> ถือว่านั่งเครื่องบิน ไป ฟังความเพ้อเจ้อก็ได้ในอากาศ ก็อย่างที่อธิบายไปนะครับ ถ้าท่านเชื่อศรัทธา ก็เดินตามรอย เส้นทางไทยมหาอำนาจที่ผมออกแบบไว้ให้ ถ้าไม่ศรัทธาท่านก็ เป็นผู้ที่ส่งมอบความอัปลักษณ์ของประเทศให้กับลูกหลานต่อไป ท่านตอบตัวเองว่า ภูมิใจไหม ที่จะส่ง ความอัปลักษณ์ ความแค้นแค้นไปยังลูกหลาน เป็นหน้าที่ของท่านหรือเปล่า ก็ไปพิจารณากันด้วยปัญญาแล้วกันหวังว่าคงเกิดปัญญากันทุกท่านครับ สวัสดีครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะไปเดินสายนี้ร่วมกับแอดธรรมาธิปไตยนักปฏิวัติเปลี่ยนยุคสมัยของประเทศไทยครับสวัสดีครับ มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่อีกอันหนึ่ง ผมนี่เขาชี้มาที่จักรยาน <laughs> ถือว่ามีไอเดียคิดดัดแปลง เข้าท่าดีมากเลยนะครับ มีคนที่เป็นนักประดิษฐ์ประเทศไทยเนี่ยมีเยอะ แต่ว่ารัฐไม่เคยส่งเสริมคนไทยนะให้เจริญรุ่งเรือง นะเราปล่อยไปตามยถากรรมอันนี้ก็ถือว่า น่าส่งเสริมนะเนี่ย เจ้าของร้านก็อยู่เนี่ยเออรู้จักทำผมก็ ยินดีด้วยนี่แหละครับเรื่องที่เราควรจะส่งเสริมคนไทยด้วยกัน อันนี้เออถึงแม้ อันนี้เป็นชาวอะไรนะ
ชาวเมียนมา
ชาวเมียนมานะนี่คือชาวเมียนมานะ มาอยู่ประเทศไทยก็ เราไม่ได้รังเกียจอะไรก็ยินดีต้อนรับ เออเพราะมองมนุษย์เป็นมนุษย์อ่ามองมนุษย์เป็นมนุษย์ สวัสดีจ้า shake hand หน่อย สวัสดีอ๋อใช่ต้องสวัสดีหรือมือ <laughs> โอเคจบด้วยฉากนี้ฉากครอบครัวที่น่ารักนี้กับสิ่งประดิษฐ์จักรยาน แล้วก็ ดีไซน์หน้าร้านเป็นเครื่องบิน โอ้ยเกือบล้ม <laughs> โอเคจบแล้วครับ